ถามว่า ผมมีการพูดคุยกับเพื่อนจริงไหมว่าจะเปิดเซิร์ฟ หรือต้องการที่จะซื้อลิขสิทธิ์มาทำเอง ก็พูดตามตรงเรียนตามตรงแบบไม่โกหก พูดจริง คิดจะทำกันจริงไหม จริง ปรึกษาหารือกันแล้ว จริงครับ จริงแล้วก็มีโอกาสสูงที่จะทำด้วย อ่ะผมบอกอย่างนี้ แต่ว่าก็ไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน ไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ อี เอ็กซ์ อี ถือลิขสิทธิ์ของเกม zone four อยู่ ไม่ใช่ไม่ใช่แน่เร็วๆนี้ไม่ใช่แบบ ไม่มีทางเร็วๆนี้แน่นอน ถ้าเราเปิดเราคือเซิร์ฟเถื่อน <laughs> เราคือเปิดเซิร์ฟเถื่อน ถ้ากูเปิดเซิร์ฟเถื่อนมึงเล่นกันไหม <laughs> ถ้าเปิดคือเล่นเซิร์ฟเถื่อนเลย ก็ก็ก็มันมันไม่มีทางเกิดขึ้นได้ในเร็วๆ